ได้แล้ว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
9 เมษายน 2567 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับแล้ววันที่ 8 เขาไม่เปิดแล้วครับ
ไม่เปิดเพราะว่าเขาหยุดชดเชยวันจักรี
อ๋อโอเคครับ
ตลาด
ตลาดเซ็ตบวก 1.69 อยู่ที่ 1375.58 ก็คือยังแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ แล้วก็ต่างชาติซื้อเข้า 1.27 พันล้านบาทนะครับมูลค่าการซื้อขายน้อยลงเนาะ ก็คือ
พ่อกดผิดอัน
เอาเลย
พ่อกดซูมเรียกโอเค
นี่ 26,000 ล้านบาทครับ
โอเค
แล้วก็มีแนวรับแนวต้านจะอยู่ตรงนี้ 1367.59 แนวต้านจะเป็น 1377.86 ก็คือเป็นกรอบของเขานะครับ
ค่ะ ต่างชาติซื้อเข้า 1.2 พันล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 500 ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก 400 ล้านบาท รายย่อยขายออก 1.3 ล้านบาทค่ะ
ครับบทวิเคราะห์จากหุ้นสมาร์ทนะครับ ฟึบใน ตัวที่หนึ่ง วันนี้
วันนี้ราคา 4 บาท 70 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
วอลลุ่มน้อยลงนะ ก็คือลงไปแล้วขึ้นแท่งเขียวแนวรับจะเป็นไส้นี้4บาท56
ใช่
สตางค์
โอเค
นะครับต้านก็จะเป็นเส้นแดงตรงนี้4บาท98หรือตีเป็น5บาทนะครับถ้าเบรกได้ก็จะเป็น5บาท35 สตางค์ครับ time frame 15 นาที
ใช้เว
sideway สะสมนะครับ
ใช่
จริงๆถ้าเขาไม่หลุด4บาท56เนี่ยก็สะสมไปเรื่อยๆก็เตรียมตัวกลับเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่า
อ่ะโอเค
ประมาณ2สัปดาห์3สัปดาห์ก่อนเพราะเหตุมีวันลุ่มเข้าเก็บนะ
วันนี้เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับสื่อและความบันเทิง
ก็คือช่องวัน
ใช่ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 39 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 58 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 78 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 92 สตางค์ค่ะ
เปิดที่4บาท60ขึ้นไปสูงสุดที่4บาท74แล้วก็ลงมาปิดที่4บาท70ครับภาพรวมเป็นบวก10สตางค์เนาะ
ใช่
แล้วก็ไปรอเบรก EMA 200ครับเพราะว่าเบรก EMA 89แล้วที่4บาท54รอเบรก EMA 200ที่4บาท79สตางค์หรือ4บาท80นั่นเอง
ค่ะ
RSI อยู่ที่ 44.86 ก็คือจ่อขึ้นเหนือน้ำแล้วนะครับ
ใช่
NVDR ครับ135ล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า4ล้านขายออก3ล้าน ATC 1ล้านครับ
ส่วนงบของวันนี้มีกำไรค่ะ
ครับ
มันจะเอาขาตั้ง
ลืม จะเอาขาตั้ง ตัวต่อไปตัวที่2นะครับ BPS
BPS ราคา1บาท8สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ
ครับเพิ่งเปิดนะลงมา3วันแล้วก็ขึ้นแท่งเหมือนจะกลับ
หา
เหมือนจะกลับนะครับต้องไปดู
หาฐาน อันนี้เรียกฐานหรือเปล่า หรือว่ายัง
ยังไม่มั่นใจหรอก เพราะว่าเขาจะพยายามยืน1บาทให้ได้นะครับแนวรับมันจะเป็น1บาทนี่
โอเค อ่ะ โอเค
นะครับต้านก็จะเป็นจุด สตาร์ทของเขาแถวๆไม่มั่นใจแต่ว่าเขา high สูงสุดจะเป็น2บาท20นะครับ
โอเค
time frame 15 นาทีเดี๋ยวกลับมานิดนึง มี volume เข้านะครับมี banker เข้า
อืม
ทำให้เขาแบบว่ามีลุ้นว่าจะยืนฐานได้นะครับที่1บาท
โอเค
แต่ละเขาลงไปต่ำสุดที่แถวแถว
90 80
90กว่า90กว่าสตางค์97ประมาณนี้นะครับ
โอเค BPS เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์เชื่อมต่อไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล ก็หุ้นเพิ่งเข้าเนาะถ้ามีปันผลก็แปลกแล้วแหละ
IPO
แล้วก็มี value รายได้อยู่ที่143ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาทถ้วน แนวต้าน1บาท12สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท17สตางค์ค่ะ
เปิดที่97สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท12แล้วก็ลงมาปิดสูงสุดของเขาจะเป็น1บาท12 ตะกี้เราบอกผิดขอไปนะครับแล้วก็
อืม
ไฮวันแรกไฮวันแรก
อ่ะ
อันนั้นไฮวันแรกปิดที่1บาท8สตางค์ครับไม่น่าหลุดบาทเลย
อ่ะใช่
ครับเพราะว่าดันตัวกลับมาแล้วนะครับยังไม่มี EMA ครับเพราะว่าเพิ่งลงตลาดได้3วัน
ใช่
NVDR 1.4 ล้านบาท volume ซื้อเข้าครับ67ล้านขายออก60ล้าน ATC 6ล้านครับ
ส่วนงบก็
ยังประกาศไม่ได้เพราะว่าเพิ่งลงแค่3วัน
ยัง ยังเออใช่
ตัวต่อไป S-Tech
S-Tech ราคา10บาท50สตางค์บวก40สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นไส้ จริงๆจะเป็น9บาท75 แต่ไม่น่าหลุดตรง10บาทนะครับเพราะว่าพยายามดันตัวเหมือนกัน
อ่ะ ใช่
ไปรอต้านแรก11บาทครับ
โอเค
Time frame 15 นาทีมี volume ทยอยเข้าแล้วก็มี banker ด้วย ทำให้เขาน่าสนใจ
อ่ะ
ว่ามีคนเข้าแถวๆ10บาท40ค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ S-Tech เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่53ล้านบาทค่ะ แนวรับ10บาทถ้วน แนวต้าน11บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น12บาทค่ะ
พอลืมมัวแต่นึกเรื่องข่าว
อืม
โอ้ว่าไปอย่าง
อืม
เปิดที่ 10 บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่ 10 บาท 60 แล้วก็ลงมาปิดที่ 10 บาท 50 สตางค์ก็
โอเค
เบรกไปถึง EMA แล้วนะ ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
EMA 200 ของเขาจะเป็น 10 บาท RSI อยู่ที่ 56.23 ครับ NVDR 57 ล้าน volume เข้า 3 ล้านขายออก 1 ล้าน ATC 3 แสนครับ
แล้วก็ S-Tech มีข่าวร่วมกับอีก4ตัวว่าห้าหุ้นรับเหมาวิ่งคึก เก็บชิงเค้กงานภาครัฐจอประกาศใช้พรบงบปี67ค่ะ
อันนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่ 3 เมษายนนะครับแล้วก็มันจะ
ใช่ มันจะมีตัวในนี้
หลายตัวนะครับ
หลายตัวที่จีสแกนเราไปแล้วด้วย
ที่วันนั้นเราติดคืออะไร มันจะมี
STPI
NWR ที่มันติด
อ่า
ที่ติดสแกนก็คือ
ใช่
NWR นะครับ
ค่ะ
โอเค
ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
อ้าวคนละตัวปิดนะตัวนี้
ไปเลยตัวนี้ไปเลย
โอเคครับ ตัวต่อไป Windows
Windows ราคา1บาท12สตางค์บวก3สตางค์ค่ะ
Time Frame Day มี Banker เข้านะครับ Windows ก็เลยดูน่าสนใจ Banker เข้าเพื่อพยุงไม่ให้หลุดหรือเปล่า
อืม
แนวรับจะเป็น1บาท4สตางค์นะนี่ Time Frame Day นะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ไส้นี้จะเป็น1บาท6สตางค์นะครับไม่น่าหลุดหรอกเพราะว่ามี banker เข้า แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก เส้นแดงตรงนี้1บาท36ครับ
โอเคค่ะ
Time Frame 15 นาที มีแค่ banker ยังไม่มีอะไรดูน่าสนใจแต่พ่อก็ว่าลุ้นกลับนะ
อ่ะ
สำหรับ Windows เขาพยายามจะไม่ให้หลุดบาทนึง
อ่ะ Windows เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายประตูหน้าต่างสำเร็จรูป
อ๋อ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายดีอยู่ที่1ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท6สตางค์แนวต้าน1บาท18สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท25สตางค์ค่ะ
ก็คือลุ้นกลับเนาะตัวนี้
ใช่ลุ้นกลับ
ลุ้น rebound นะครับสำหรับ Windows เปิดที่1บาท9สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท12ก็คือปิดโดดเนาะ
ใช่
volume ก็ไปรอ break EMA 89ครับ1บาท21สตางค์ RSI 40.06 ครับ NVDR 3 ล้าน volume ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็คือ
อืม
volume 600,000ซื้อเข้าขายออก 700,000 ATC 90,000
ส่วนงบของ Windows ขาดทุนค่ะ
ครับ ตัวต่อไปนะ
ไปเลย
โค3ตัวโค
โคโคโคราคา11บาท30สตางค์บวก20สตางค์ค่ะ
ครับ แนวรับจะเป็น10บาท80ไม่น่าหลุดนะ
อืม
แล้วก็ต้านก็จะเป็น11บาท60ครับถ้าเบรกได้ต้องไปดู time frame week ครับเพราะว่า น่าจะเป็น high ถ้าเบรกตรงนี้ได้ถ้าเบรก 11บาท 60ได้ก็จะเป็น
อ๋อ 11
high ใหม่
อ่ะ
ครับ ก็ค่อนข้างซิ่งเลยนะ time frame 15 มี
ใช่
banker เข้าก็เลยดูน่าสนใจครับสำหรับ โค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 หรือจะเรียกว่ายังไงดี
เรียกโคโค่
โคโคโคครับโอเค
โอเคโคโคโคเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารก็คือทำเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวนั่นแหละ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่158ล้านบาทค่ะ แนวรับ 10บาท
ลุงเพียจัด
80สตางค์ แนวต้าน11บาท60สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ
เปิดที่ 11 บาท 10 สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 11 บาท 30 แล้วก็ยืนได้ด้วยเหมือนจะปิดโดดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น เบรกไปทุก EMA แล้วเหลือ EMA 200 เพราะว่าเขาเพิ่งลงตลาดนะครับ
ค่ะ
RSI อยู่ที่ 63.99 NVIDIA ครับ 25 ล้าน volume ซื้อเข้า 7 ล้านขายออก 3 ล้าน ATC 2 ล้านครับ
ส่วนงบของโคโคโคมีกำไรค่ะ
แต่ว่าเขามีข่าวนะครับโอ้โหเขามีข่าว
ใช่เขามีข่าวว่าไฟเขียวปันผล 0.25 บาท
ก็คือ 25 สตางค์
ใช่เข้าใจ2พฤษภาคมนี้
ครับ
อืม
ก็ CEO เขา แจ้งข่าวมานะครับ
อ่ะ
XD วันที่ 11 เมษายนครับ
11 อ่ะโอเคค่ะ
ข่าวจากข่าวหุ้นครับจริงๆมีหลายช่องนะ
อ่ะโอเค ส่วนงบก็มีกำไรค่ะ
ครับตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายเนาะ
ไปเลยตัวสุดท้าย
วันนี้ไม่มีวอลเลนนะครับตัวนี้ครับ วอลลุ่มยังไม่สวยแต่เดินทางดีๆครับ PSP ครับ
PSP ราคา5บาท65สตางค์บวก20สตางค์ค่ะ
ขยายนิดนึงนะครับในห่วงนี้นะครับ
อันนี้ ในกรอบได้นะเนี่ย
มันขึ้นแทงเนาะ แนวรับจะเป็น5บาท25ใช่ไหมใช่ ต้านก็จะเป็น5บาท80ครับใน time frame day time frame 15 นาทีมี banker เข้าทำให้เขาปิดโดดนะครับสำหรับ PSP ครับ
ค่ะ PSP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับโซลูชันสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ
เดินทางดีนะเนี่ยขยับไปเรื่อยๆ
แนวรับ5บาท45สตางค์ แนวต้าน5บาท80สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น6บาทถ้วน
เดี๋ยวขอสงสัยขอไปดู time frame week กันนิดนึง อ๋อสะสมแล้วก็ซึมขึ้น นะครับสำหรับ อะไรนะ
PSP
PSP ครับสะสมซึมขึ้นนะครับ เปิดที่5บาท40ครับขึ้นไปสูงสุดที่5บาท65แล้วก็ยืนได้ด้วยปิดโดดนะครับ
ค่ะ
หุ้นใหม่เพิ่งลงตลาดด้วยยังไม่มี EMA 200 แต่ว่าเบรก EMA 89 ไปแล้วที่5บาท53ตอนนี้5บาท65 สตางค์ RSI 64.97 ครับ
โอเคค่ะ
NVDR 61 ล้าน แล้วก็ volume ซื้อเข้า2ล้านขายออก9แสน ATC 4แสนครับ
ส่วนงบของ PSP มีกำไรค่ะ
ครับ
แล้วก็มีขาหุ้น Big Lot เข้าก็คือ บ้านปู 23 ล้านบาท
อืม
แล้วก็มี TTB 9 ล้านบาท
อืม
มีชายโย 4 ล้านบาทค่ะ
ATV เหมือนก็จะปันผลอะไรสักอย่างนะ
ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้ไม่ใช่สิ วันที่ 9 มีหุ้นเข้าใหม่ 1 ตัว
Neo
Neo
ใช่ไหม
ใช่ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
NEO นะครับ N
NEO
สินค้าอุปโภคบริโภคครับ
ของใช้ส่วนตัวแล้วก็เวชภัณฑ์
ราคาเท่าไหร่
ราคา IPO 39 บาท
โอ้
<laughs>
<laughs> โอเคครับไม่มีแล้วนะ
โอเคค่ะไม่มีแล้ว
โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันที่9ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ